สวัสดีค่ะซายเซฮายค่ะ ตอนนี้นะคะ อยู่ที่อำเภอบ้านม่วงนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดตอนเย็นค่ะ จะมีทุกวันศุกร์นะคะ วันนี้ซายก็มาหาอะไรกินหน่อย ก็เดี๋ยวมาเดินดูช่วงเอ่อมือสองก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ มาเดินคลองถม เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปเลือกเสื้อผ้าสวยๆกันดีกว่าป่ะ ตอนนี้นะคะซายก็อยู่ที่อำเภอบ้านม่วงค่ะ เลิกงานแล้วนะคะ ก็มาเดินซื้อกับข้าวด้วย แล้วก็ว่าพรุ่งนี้ว่าจะทำกับข้าวกินนะคะ นั่นนี้ก็เป็นบรรยากาศของที่ตลาดค่ะหืม
วันนี้อากาศร้อนอะ
อากาศร้อนมาก ใช่ ร้อนจริงๆ
ขนาดเปิดแอร์ยังร้อนเลย
เหรอ
ใช่
สวัสดีค่ะยังคะ <laughs> วันนี้พาต้นหอมมาด้วยนะคะ วันนี้ต้นหอมจะมาซื้ออะไร
ซื้อซูชิ
ซูชิทุกทุกครั้งค่ะ ทุกศุกร์นะคะ ชอบมากซูชิหืม
เสื้อเขา
เดี๋ยววันนี้ทรายก็จะมาเดินดู เสื้อมือสองนิดนึงนะคะไปะนี่นะคะ ราคาก็ไม่แพงด้วย
แต่ร้านนี้ร้านที่ขาย
อืม
ใครชอบเข้าร้าน
ร้านโปรดบอก เออ ก็ดีนะ
ร้านกางเกงกางเกงออกกำลังกาย
เออ ชุดนี้ summer ช่วง summer พอดีเลยอ่ะ อ่ะ ขอเลือกหน่อย อันนี้ทำไมหายไปไหนอะคะ ไม้
อืม
ค่ะ น่ารักไหมน่ารักเหรอ ลองทาบดู
เล็กไป
เล็กไป
ใช่
โอ้ พี่ไฟอ้วนอย่าง ใช่ไหม
ใช่
<laughs> ไปไปยัง เอ้ย น่ารักทัที แต่มันคอกว้างเกิน
หนูว่าอยากได้เสื้อกล้ามแบบพี่ข้าวของมันจะได้เย็นเย็น
แบบไหน แบบไหนอ่ะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปดูเนาะ
ว่ามันจะได้เย็นเย็น
ตอนนี้ หน้าร้อนหาเสื้อกล้ามให้ต้นหอมใส่ก่อน โอ้ย น่ารักจัง อันอันอันนี้อันนี้สองตัวละ โอ้ น่ารักว่ะ พักที
ตัวละสามสิบห้าสามตัวร้อย
อือหือ มีแค่นี้สองตัวสวยสุดละ ไปจ่ายตังค์ก่อน ให้หอมไปจ่ายตังค์
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณน้าก่อน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะกล้อง
สวัสดีค่ะ
พูดยังไม่ชัดเลย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแล้ว
เหมือนสวัสดีคุณครูก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราไปร้านอื่นต่อกันนะคะ เออ มันมีหลายร้าน เออ ไปหาอะไรกินดีกว่า เสื้อก็น่ารัก ไป ผักชี ไป เดินทางกัน
ผลิตภัณฑ์เสริมเสียงเรื่องมือถือนะครับ อย่าเรียนเชิญด้านนี้นะครับราคาพิเศษทุกๆชิ้นครับ
เราเดินกันต่อ
มันบริการจากดาวตัวสำรองบัตรตัว power bank นะครับ
จะพาต้นหอมไปซื้อ
หูฟังมีทุกรุ่นมีทุกยี่ห้อ
อะไรกินเนาะ เดี๋ยวพี่ทรายต้องซื้อไก่ด้วยว่าเพราะว่าพรุ่งนี้พี่ทรายว่าจะทำกับข้าว
สายชาร์จมีทุกรุ่นมีทุกยี่ห้อครับ
กินแกงเหลือง
ทำตอนไหนตอนเช้า
ตอนเช้า
พรุ่งนี้หนูไปโรงเรียน
เนาะ
ใช่ เพราะว่า
ไปนี่เหรอเรียน
พรุ่งนี้เข้าค่ายภาษาอังกฤษ
อ๋อ มีเข้าค่ายด้วย ไป ไป อันนี้ก็โซนกลางนะคะ ก็จะเป็นพวกอาหารทั้งหมดเลย
ตกใจหมดเลย
มีอะไรบ้าง เยอะ คนเยอะด้วยค่ะ เดินช้าๆหน่อย นะ กินน้ำอะหอม
กิน
ไหนอันไหนเนี่ย ไปซื้อน้ำ ไป
จ้า ขอบคุณค่ะ
แซ่บบ่ แซ่บคอ ชื่นใจ ไปไปซื้อไก่กัน ไก่พัน
ทางนู้นไม่ใช่เหรอ
ฮะ
ทางนู้นไม่ใช่เหรอ
ทางนี้ไม่มีไก่เลยเหรอ
ไก่วันละหนึ่งฟองนะคะ อย่างน้อย
ทางนู้นนะ
ไปะ ทางนู้นก็ไม่มีนะ
มีทุกยี่ห้อ สำรองบัตรตัว power bank นะครับ
โห คนเยอะมาก
หูฟังมีทุกรุ่นมีทุกยี่ห้อสายชาร์จมีทุกรุ่นมีทุกยี่ห้อครับ
คืออะไร ใช่เหรอ มาซื้ออะไรกิน ไม่พอเหรอ โอเค ไป ไปละ อ่าหิว หิวข้าว กรอบๆเลยอ่ะ หิวเนาะ อืม อร่อย ขายดีแท้วันนี้น่ะ เอาอะไรดีนะ เออ นี่หรอ นี่ไหม
ตาชอบนี่
เหรอ
ใช่ แต่ตาชอบแขนหมู
เอออืม
ตากินหมูนะ
กับข้าวก็เยอะนะ วันนี้คนเดินเยอะเป็นพิเศษเลยเนี่ย
เขากลับมาเลือกตั้งหรือเปล่า
อืม ใช่ มันจะถึงวันเลือกตั้งแล้วนะคะ น่าจะใช่ น่าจะใช่ ลูกชิ้นไม้ละสาม
สามบาทจ้าถึงไม้ยี่สิบจ้า
โหดเนาะ
วันนี้นะคะ เราก็ได้ หลายอย่างเลยนี่อะไรเนี่ยหืม
ไส้กรอก
กินไส้กรอกเหรอ
ไปเดิน
โอ้ย อร่อยไหม
เลย
<laughs> เดี๋ยวต้องพาต้นหอมไปซื้อ
สาหร่าย
สาหร่ายแบบถุงนะคะ ที่โลตัสก่อนนะคะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะงอน ใช่ไหม
ใช่
<laughs> เพราะว่าไม่ให้เขากินซูชินะเมื่อกี้
นั่นค่ะ
ปะเดี๋ยวไป อืม แล้วกล้าม เอาไหม
ผ้ายืดใส่สบายจ้า
เนาะ เดี๋ยวซื้อเสื้อกล้ามให้หอมก่อน สีนี้เหรอ แล้วสีไหนนะ อันนี้เป็นสายเดี่ยวเหรอ
จ้าสายเดี่ยวกล้ามแล้วก็กรอบอกลูกมีสามแบบจ้า
เนี่ยสีนี้ก็ได้
นะ
ได้ ได้กี่ตัว
สอง
ได้สองตัวนะคะ
อะไรของเข้าไปจ้า
เอาตังมา
เขาจะรู้ว่าเขาใส่ได้หรือไม่ได้ขอบคุณค่ะ แล้วเขาเอาเอามือสอดเข้าไปแล้วก็ตึงเบิ้ง จ้าขอบคุณนะคะ
นั่งพักก่อน นั่งพักก่อนเด้อ เหนื่อยร้อนมาก คนเยอะ วันนี้คนสงสัยกลับมาเลือกตั้งกันเยอะนะคะ แล้วก็คนเยอะมาก อันนี้เยอะจริงๆ ทุก ทุกทีนะคะ ก็คือแบบคนไม่ค่อยเยอะเท่านี้ สงสัยเขาจะกลับมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งค่ะ ช่วงนี้ก็เป็น เอ่อ ช่วง หานายกคนใหม่นั่นเองนะคะ ตอนนี้มีใครในดวงใจทุกคนก็เลือกคนที่ชอบนะคะ เดี๋ยวตอนนี้สัตว์ก็นั่งกินขนมกับต้นหอมก่อน เพราะว่าเรานั่งพักแป๊บหนึ่ง คนเยอะ เดี๋ยวค่อยเข้าไปใหม่ อร่อยไหม เอามาชิมบ้างดิ ของหนูอร่อยเหรอ
เขาใส่น้ำจิ้มเยอะมาก
เยอะมากเลยเหรอ
เผ็ด
ทำไมไม่บอกเขาว่าใส่น้อยๆอะคะ
รู้ว่าเขาจะใส่น้อย
เนาะ อืม อร่อยหนังกรอบอะ
ที่โรงเรียนหนูก็ซื้อ
เนาะ
ใช่ไม้ละห้าบาท
อืม ไม่ชอบอันนี้เหรอ
ไม่
อร่อยนะ
ไม่เคยแตะปูอัด
ทำไมอ่ะ อืมกรอบมาก อร่อย
นอกจากอยู่ใน
หืม
นอกจากอยู่ในหมูกระทะ
ดูเสื้อดิ เออผ้านุ่มผ้าดี ตัวละยี่สิบบาทเองถูกๆ เดี๋ยว
น่าจะขายตัวละสิบบาท
เหรอ รับมาสิบบาท อ่ะได้ยืดได้เยอะอยู่ผักชี เดี๋ยวเราจะไปเดินกันต่อแล้วปะไปกันเถอะ ป้าเดี๋ยวเราก็ออกแล้วเพราะว่าไม่รู้จะซื้ออะไรแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพาต้นหอมไป ซื้อสาหร่ายก่อนปะ
ดีจัง
ฮะ
ดีจังวันนี้ไม่มีปลาร้า
เหรอ หอมจะตายปลาร้าน่ะ
ไม่ชอบ
เอ้ยไม่ชอบได้ไง ปะเดี๋ยวเราเดินไปข้ามฝั่งกัน โอ้เสื้อผ้า ปะ ซ้ายขวาซ้ายขวา
ไม่ เพื่อนด้วย
นี่ดูรถด้วยสิ
จะเจอเพื่อนด้วย
ปะ โหคนรถจอดเยอะมากดูสิ ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่โลตัสค่ะว่าจะมาซื้อไก่เนาะเพราะว่าพรุ่งนี้ใครจะทำแกงเหลืองไก่นะคะ เป็นใส่กะทิอร่อยเดี๋ยวทำให้กินเดี๋ยวจะพรุ่งนี้จะทำกับข้าวกินที่บ้านนะคะตอนเช้า ตั้งใจจะมาซื้อนี่ให้ต้นหอมสุดท้ายตัวเองได้เองเอ่อสาหร่ายนะคะสาหร่ายญี่ปุ่นให้น้อง ไม่มีค่ะ นี่นะคะก็ นี่ เอาออกก่อน น่าจะได้แล้วแหละโลนึงปะ ตอนนี้นะคะ ก็ซื้อของเดินตลาดเรียบร้อยแล้วนะคะส่วนมากนะคะก็ทรายก็มาเดินเกือบทุกอาทิตย์นะถ้าวันไหนแบบว่างนะคะก็คือชอบมาซื้อกับข้าวตอนเย็นนั่นเองก็คือต้องมาซื้อกับข้าวตอนเย็นกินกับพ่อนั่นแหละ ตอนนี้ร้อนมากค่ะทุกคนเอาลงได้เราไม่ได้อยู่ข้างในแล้วนะคะตอนนี้อยู่ข้างนอกแล้วเดี๋ยววันนี้นะคะทรายก็ได้กับข้าวมาเยอะเลย แล้วก็นี้ซื้อสี่สิบบาทเองถูกๆเดี๋ยวพรุ่งนี้ทรายจะทำกับข้าวกินด้วยนะคะแล้วก็ได้เสื้อผ้าให้น้องด้วย ก็โอเคค่ะวันนี้เราก็บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ทรายด้วยนะคะบ๊ายบาย